พระประธานอุโบสถหลังนี้นี่มีตำนานนะ
แล้วครับ
พอท่านทัดบุญนาคเนี่ยอัญเชิญมาเป็นพระประธานที่นี่ปรากฏว่ามันสวยมาก
อือฮึ
เป็นกรณีพิเศษเลยความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ครับ
พระองค์ท่านก็บอกว่าพระศาสดานี่เป็นพระประธานคู่กับพระชินสี
อ๋อ
ต้องขออัญเชิญไปอยู่วัดบวร
โอ้เนี่ยเพิ่งจะทราบนะก็ประวัติ
พระศาสดา
สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์นะครับวันนี้นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมวัดประดู่ฉิมพลีกันนะครับเป็นวัดของหลวงปู่โต๊ะนะครับวันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดที่ศิษยานุศิษย์หลายๆท่านเนี่ยให้ความเคารพนับถือสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็มีประชาชนเข้ามากราบไหว้เคารพนับถือท่านหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเป็นอย่างมากแล้ววันนี้เทปพิเศษนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันท่านเองจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดประดู่ฉิมพลีแห่งนี้และท่านก็จะให้ประวัติด้วยท่านเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมวัดกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในพระอุโบสถของวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับพระศรีรัตนโมลีปริญญาธรรมเก้าประโยคครับท่านเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพลีและท่านเป็นเจ้าคณะแผงวัดท่าพระด้วยครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับท่านนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ
เจริญพร
ครับหลวงพ่อ มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรครับแล้วก็ท่านบวชมากี่พรรษาแล้วครับ
บวชปีสองสี่ก็มาอยู่กรุงเทพปีสองหก
อ๋อ
แล้วก็อยู่วัดพลับมาตลอด
ครับ
ทีนี้พอวัดนี้หลวงพ่อเก่าท่านลาออก
ครับ
ว่างจากเจ้าวาดก็เลยผู้ใหญ่ก็เลยมีบัญชาให้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าวาดที่นี่
ที่ที่วัดประดู่ฉิมพลีนี่นะครับ
เมื่อวันที่หกเมษายน
อ๋อแค่สองสามเดือนที่ผ่านมานี่เองนะ
เจริญพร
แล้วหลวงพ่อก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่เนี่ย รู้จักหรือว่าทราบประวัติของหลวงปู่โต๊ะมาก่อนไหมครับ
คือสมัยเด็กๆนี่ไม่ทราบเลย
ครับ
สมัยเป็นเณรอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าเป็นคนชอบเรียนกรรมฐาน ชอบชอบฝึกปฏิบัติ
อืม ครับ
ครูบาอาจารย์ก็พาเข้าไปอยู่ในป่าช้าปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นแนวกรรมฐานที่ให้พิจารณาองค์พระพุทธรูป
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นพุทธานุสติเป็นกสิณอย่างหนึ่ง
อืม
เพ่งองค์พุทธรูปแต่ไม่ทราบเลยว่าเป็นของหลวงปู่โต๊ะ
อ๋อเหรอครับที่ได้ร่ำเรียนมาคือเป็นเป็นทางที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้
ไม่ทราบจริงๆตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ศึกษาเลยว่านึกว่าเป็นของครูบาอาจารย์ทั่วไป
อ๋อ
นึกว่านึกว่าองค์ไหนก็มี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีบัญชาจากผู้ใหญ่ให้มาอยู่ที่นี่จึงได้ศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ
ว่ากรรมฐานนี่มาอย่างไง
อืม
ที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ ถึงได้รู้ว่าเป็นของหลวงปู่
โอ้ เหรอครับน่าอัศจรรย์มาก
น่าอัศจรรย์เหมือนกัน
ครับ
นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องประวัติหลวงปู่เนี่ยความมีชื่อเสียงของท่านเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าไม่พูดถึงกรรมฐานนะก็ทราบ
อืม
เมื่อเมื่อเราโตขึ้นมาแล้ว ก็ทราบว่าหลวงปู่มีคุณูปการต่อพุทธศาสนามากอาตมาก็ไม่ได้เคยคิดหรอกว่าจะต้อง มาอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
จะด้วยจะจะด้วยบุญ จะด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่วิถีชีวิตเนาะ
แต่ผมว่าน่าจะเหมือนเป็นสื่อที่ทางหลวงปู่โต๊ะท่านเหมือนได้นิมิตอะไรบางอย่างฮะ
ฮะ
ให้หลวงพ่อได้มาอยู่ที่นี่
เจริญพร
ครับ
ตอนแรกเข้ามาก็คิดว่าจะลำบากใจเหมือนกันแต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็ได้อาศัยพระภิกษุแล้วก็ญาติโยมที่นี่
ครับ
นะซึ่งตอนแรกก็เป็นห่วงเพราะว่าอาตมาไม่ได้นำพระอนุจรติดตามมาเลย
อ๋อฮะ
ไม่ได้นำใครมาเลย ก็มาอาศัยพระภิกษุแล้วก็ญาติโยมที่นี่เป็นลูกศิษย์ทำงานให้เลย
ครับ ครับ
ทั้งส่วนเลขาวัดเลขาส่วนตัว ทั้งงานทั่วไปที่มอบหมายหน้าที่แต่พอปรากฏว่าได้มอบหมายหน้าที่ให้แต่ละท่านทำหน้าที่เป็นทางการทั้งโยมทั้งพระแต่ละท่านมีคุณภาพมากๆซึ่งทำให้ชื่นใจหลับสบาย หลับสบายมากเออไม่ต้องกังวลเลยเรื่องการงาน
<laughs> ครับครับ แล้วแล้วหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่นี่ตั้งแต่เดือนมีนาเมษานี้ เห็นผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของวัดไปเยอะมากหลวงพ่อทำอะไรไปแล้วบ้างครับเยอะมากเลยฮะ
อ๋อในส่วนที่ทำก็มีมีบ้างยังถือว่าน้อยนะ ยังถือว่าน้อยอยู่ ก็มี ปรับปรุงบริเวณเขตพุทธาวาสอย่างที่โยมเห็นละ
ครับ
ถ้าโยมไปถ่ายตามหรือว่าที่เห็นอะไรก็ที่มาเยี่ยมเยียนก็จะได้เห็นทั้งรอบกำแพงทั้ง วิหาร
อ่า
นะทั้งเจดีย์
มีศาลาริมน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
มีศาลาริมน้ำอีกสองหลังมีป้ายวัดเก่า
ป้ายวัดใช่ฮะแล้ว
ที่มาบูรณะ แล้วก็ เปิดช่องตรงด้านนั้นนะตรงริมน้ำ
ครับ
จะทำเป็นสวนหย่อมแล้วก็มีพระแม่กวนอิม
อ่ามีรูปเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของหลวงปู่อย่างมาก
ครับ ครับ
ที่ตามสมัยที่เล่ากันว่าสมัยหลวงปู่ท่านอาพาธ
ครับ
หลวงปู่อาพาธหนักเนี่ย พระแม่กวนอิมมาเข้านิมิต
ครับมาเข้านิมิต
เข้านิมิตแล้วก็ให้ท่านเลิก เลิกฉันเนื้อ
ฉันเนื้อ
ให้ฉันเจ
อ่า
ที่แรกหลวงปู่ก็ไม่เชื่อนะแต่ตอนหลังมาหลวงปู่ลองปฏิบัติตาม
ครับ
แล้วก็หายจริงๆแล้วหลวงปู่ก็เลยมีความผูกพัน
อ่าฮะ
มีความเคารพนับถือกับหลวงเจ้าแม่กวนอิมมาก
เจ้าแม่กวนอิมครับ
ก็เลยได้มีการสร้าง พระรูปเจ้าแม่กวนอิมเอาไว้
อ่า
ตอนแรกก็อยู่ในวิหารร้อยปีแต่ต่อมาก็ปรับปรุงบริเวณนั้นแล้วก็อัญเชิญท่านไป
ครับ
ประดิษฐานตอนนี้ยังไม่เสร็จดีเลย
ครับครับและเห็นมีงานใหญ่เรื่องของการทำป้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ต่อไปก็จะเป็นการทำป้ายใหญ่ของวัดเพราะว่าหลวงปู่นี่ เป็นที่รักเคารพของลูกศิษย์มากมายและวัดก็มีชื่อเสียงแม้แต่องค์ในหลวงองค์ปัจจุบันพระองค์ท่านก็ให้ความนับถือแต่ว่าเรายังไม่มีป้ายใหญ่เลย
ครับ ฮะ
เออก็เลยอยากจะสร้างป้ายใหญ่เป็นป้ายแกรนิตสูงสักห้าเมตร
ห้าโหห้าเมตรนี่ใหญ่มาก
ยาว สูงสูง
สูงมาก
แล้วก็ยาวยี่สิบเอ็ดเมตร
ยี่สิบเอ็ดเมตร
ยาวมาก
โหงบประมาณเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ก็ประมาณสองล้านขึ้นอ่ะ
สองล้านขึ้น
อ่า
นะครับใน
แล้วก็
ในการระดมทุนนี้ก็คือเป็นผ้าป่าใช่ไหมฮะ
คงจะเป็นพระป่าว่าจะให้ ญาติโยมช่วยกันคนละเล็กละน้อยความจริงก็มีหรอกเจ้าภาพใหญ่ที่ที่ท่านอยากจะเป็นเจ้าภาพคนเดียวแต่ว่าอาตมาบอกว่าวัดหลวงปู่หลวงปู่มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งคนยากคนจน
อ่าฮะ
จนกระทั่งสูงสุด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้มีส่วนร่วมในป้ายนี้
โอ้แสดงว่าคนยากคนจนคนละห้าสิบบาทร้อยสองร้อยบาทสองบาทได้หมดเลย
ได้หมดเลยเจริญพร
ดีครับ
ไม่อยากให้มีเจ้าภาพเดียว
โอ้
อ่า
ครับอันนี้ถือว่าเป็นความเมตตาให้กับญาติโยมได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมบุญใหญ่
อ่า
นะครับแล้วโครงการที่หลวงพ่อจะทำในอนาคตของวัดประดู่นี่ได้ข่าวว่ามีอีกเยอะมากมายเลย
เยอะมากมายเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยอย่างอุโบสถหลังนี้
อ๋อครับ
เนาะ ซึ่งอุโบสถนี้ก็สร้างมาตั้งแต่สมัยรสาม
รัชกาลที่สามเลยฮะ
ใช่วัดเนี่ย วัดนี้สร้างเสร็จ เมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด สร้างโดยท่านสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ
ครับ
ทัตบุญนาค นะ
เป็นเป็นสกุลบุญนาค
สกุลบุญนาคสมัยนั้นพระองค์ท่าน
ครับ
ท่านดำรงพระอิสริยยศเป็นพระ พระยาศรีพิพัฒนรัตนราชโกษา
ครับ
แล้วก็มาซื้อที่ดินสร้างวัดนี้
ครับ
เห็นว่าอย่างนั้นนะแล้วก็มีพระประธานในอุโบสถนี่แหละ
ครับ
พระพระประธานอุโบสถหลังนี้นี่มีตำนานนะ
แล้วครับ
ว่ากันว่าทีแรกเนี่ยคือท่านก็ไปแสวงหานะ
ครับ
ท่านทัดบุญนาคเนี่ยไปแสวงหาว่าเอาพระประธานที่ไหนที่สวยที่สุดเลย
ครับ
ท่านก็สร้างวัดมาเยอะ
ครับ
แต่สร้างวัดหลายวัดก็เป็นพระอารามหลวงหมด
ครับ
ท่านก็อยากจะสร้างวัดวัดหนึ่งที่เป็นวัดราช
อืม
คล้ายๆว่าเหมือนกับว่าท่านจะได้มาทำบุญได้เต็มที่ตระกูลท่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านก็ตั้งใจหาพระประธานมา
อือฮึ
หาพระประธานที่ดีที่สุดก็ปรากฏว่าไปเจอที่วัดบางอ้อยช้าง นะหรือวัดอ้อยช้างในสมัยก่อนที่นนทบุรี
อืม จังหวัดนนทบุรีครับ
อ่าตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นพระศาสดา
ครับ
นะพระนามของพระประธานองค์นั้นว่าพระศาสดา
ครับ
ซึ่งวัดอ้อยช้างนี้ได้นำมาจากจังหวัดพิษณุโลก
โอ้โหเป็นเหมือนเป็นตำนานมาเลยนะ
เป็นตำนานมาเลย
ครับ
ช่วงนี้เป็นอยู่ในช่วงของสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วนะ
ครับรัชกาลที่สี่ครับ
รัชกาลที่สี่แล้ว พระองค์ท่าน พอพอท่านทัดบุญนาคเนี่ย ได้อัญเชิญมาเป็นพระประธานที่นี่ปรากฏว่ามันสวยมาก
อือฮึ
เป็นกรณีพิเศษเลย แล้วความทราบถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ครับ
พระองค์ท่านก็บอกว่าพระศาสดานี่เป็นพระประธานคู่กับพระชินสี
อ๋อ
เป็นพระที่คู่กันมา
ชินสี ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออัญเชิญไปอยู่วัดบวร
อ๋อเหรอฮะ
สุดท้ายก็เลยพระศาสดาก็เลยทุกวันนี้ก็เลยอยู่ที่วัดบวร
อ๋อ
เป็นที่เคารพศรัทธากราบไหว้
ครับ
นะเป็นวัดศูนย์รวมใจของ ของประชาชนในปัจจุบันนี้
อืม
นะ
โอ้ผมก็เพิ่งจะทราบนะก็ประวัติ
พระศาสดา
ครับ
ทีนี้พอพอองค์พระศาสดาถูกอัญเชิญไปแล้ว
ครับ
ท่านก็ต้องหาใหม่
หาใหม่
อ่า ก็ได้ไปไปที่วัดบางอ้อยช้างอีกก็ได้มาใหม่จากสุโขทัย
อ่าฮะ
นี่คือองค์นี้
ก็คือองค์นี้เป็นเป็นหลวงพ่อสุโขทัย
เออ เป็นหลวงพ่อสุโขทัย
อ่าองค์แรกมาจากพิษณุโลก
ใช่
องค์นี้มาจากสุโขทัย
ใช่
อ๋อครับ
อ่า ได้หลวงพ่อสุโขทัยมา
ครับ
ก็เลยได้มาประดิษฐานว่ากันว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์งดงาม
ครับ
สมส่วนที่สุดในยุคนั้น
อื
ในสมัยนั้นก็ว่าได้
ม ครับ
ในบรรดาวัดราชด้วยกันเนี่ยที่ไม่ใช่วัดหลวงนะ
ครับ
ว่ากันว่าพระประธานวัดนี้สวยที่สุดในยุคนั้น
อ๋อครับ
แล้วก็มี พระนามตามมาว่าพระพุทธสัมพันธมุนี
อ่า
ก็อยู่มาตั้งแต่สมัยนั้นล่ะ
ครับ อืม
ญาติโยมได้มากราบไหว้ก็จะนะเป็นสิริมงคล
บางคนนี่ไม่ทราบประวัติเรื่องพวกนี้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมเองก็ไม่เคยทราบเลย
ใช่
ครับ
มีความสำคัญนะ
ครับ
เออต้องมีดีอ่ะพูดง่ายต้องมีดีถึงได้มีแต่คนอยากได้พูดง่าย
ฮะ ใช่ฮะฮะ
นี่
แล้วนอกจากภายในพระอุโบสถแล้วเนี่ยใน เขตพุทธาวาสนี่หลวงพ่อมี โครงการจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ก็จะต้องบูรณะอุโบสถ
อุโบสถ
คาดว่าจะเริ่มต้นปีหน้า
ครับ
ก็ได้ปรึกษากับทางกรมศิลป์และ อุโบสถหลังนี้แล้วก็เจดีย์แปดเหลี่ยมที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ขึ้นตรงต่อ
กรมศิลป์
โบราณสถานหรือว่ามรดกของชาติไปแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ทางวัดจะทำเองไม่ได้
แล้วเห็นมีกุฏิสายหยุดของหลวงปู่โต๊ะที่เมื่อก่อนหลวงปู่โต๊ะเคยจำอยู่ที่ที่กุฏิเห็นหลวงพ่อก็ว่ามีโครงการจะปรับปรุงด้วย
เจริญพรก็จะต่อจากโบสถ์เนาะ ทีแรกอ่ะตั้งใจว่าจะบูรณะกุฏิสายหยุดก่อน
ครับ ครับ
ที่หลวงปู่โต๊ะก่อน แต่ว่าบังเอิญว่าโบสถ์เรา ทรุดโทรมมากจริงๆ
ครับ
ปรึกษากรมศิลป์แล้วว่าควรจะทำก่อน
อืม
อ่าก็เลยจำเป็นจะต้องเดือดร้อนลูกศิษย์ลูกหาอีกแล้วมั้ง นะ
<laughs> โอ้ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ต้องอาศัย ต้องอาศัยต้องอาศัยลูกศิษย์ลูกหาแล้วล่ะ
แล้วเห็นว่าจะจะพัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่โต๊ะเลยใช่ไหมครับ
เจริญพร ถ้าทำกุฏิสายหยุดเสร็จก็ทุกอย่างเลยจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้สวยงามภายใน
รวมทั้งเครื่องอัฐบริขารที่หลวงปู่ได้ใช
ทุกอย่างทุกอย่าง
้ทุกอย่างตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ใช่ใช่แล้วก็วัดนี้เนี่ยทาง <coughs> ส่วนกลางของคณะสงฆ์เนี่ยได้เสนอให้เป็นวัดประชารัฐ
อ๋อครับ
ซึ่งวัดประชารัฐเนี่ยจะต้องเป็นวัดที่มีความเสนาสนะสวยงามมั่นคงมีความสะอาดมีป้ายทุกอย่างชัดเจน
ครับ
มีห้องน้ำที่สมบูรณ์ห้องน้ำห้องสุขานี่จะต้องมีทั้งห้องคนพิการ ห้อง
คนพิการด้วย
ห้องชายหญิงแยกกัน
ครับ
อะไรทุกอย่างสมบูรณ์แล้วมีป้ายบอกชัดเจนมีคติธรรม
อืม
มีอะไรต่างๆที่เข้ามาแล้วจะเกิดความร่มรื่นสมกับคำว่าเป็นอาราม
อืม
เพราะอารามแปลว่าสถานที่เป็นที่มาแห่งความร่มรื่น
โอ้
ซึ่งในเขตบางกอกใหญ่เนี่ยเขาให้วัดประดู่ฉิมพลีเป็นเป็นวัดนำร่องในแขวงท่าพระ
โอ้แค่ฟังดูก็รู้สึกอิ่มเอมใจแทนกับญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายฮะ
เจริญพร
ครับ
แล้วก็ในส่วนของปูชนียสถานปูชนียวัตถุสำคัญสำคัญของวัดนี่ก็มีเยอะนะ
ครับ
ก็อยากให้ญาติโยมได้มากราบมาไหว้
ครับได้ครับบางคนก็อาจจะรู้จักแต่แค่พระประธานในโบสถ์กับบนวิหารบนศาลาที่มีรูปเหมือนหลวงปู่เท่านั้นเองครับแต่ว่า
ใช่
บางทีศาลาแปดเหลี่ยมหรือว่าวิหารองค์เล็กๆเนี่ยก็บางคนก็อาจจะไม่เคยได้เข้ามากราบไหว้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่เมื่อก่อนนี้ส่วนใหญ่มาก็ขึ้นศาลาหลวงปู่แล้วก็ลงกลับ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยที่จริงมีหลายจุดหลายที่
ครับ
โยมเข้ามาที่อุโบสถนี่ก็ได้กราบพระพุทธสัมพันธมุนีหรือหลวงพ่อสุโขทัย
ครับ ครับ
นะก็มีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้เห็นทัศนียภาพภายในเขตพุทธาวาสได้ขึ้นวิหารแปดเหลี่ยม
อือฮึ
หรือว่าเจดีย์ เป็นเป็นเจดีย์ทรงรามันแต่ว่า มีฐานด้านล่างเป็นวิหาร ก็เป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทก็ยังมีวิหารพระยืน
ครับ
วิหารพระยืนเนี่ย ก็มีการบูรณะในช่วงหลัง โดยที่ว่า พระองค์โสมสวลี นะ
อืม
พระองค์เป็น เรียกว่าให้ตรามาหรือว่าเป็นเจ้าภาพก็ว่าได้
อ๋อ
นะเป็นพระอุปถัมภ์ของพระองค์ แล้วก็มา วิหารพระนอน
ครับ
วิหารพระนอนนี่ก็องค์ สมเด็จพระเทพ
โอ้โห
นะแล้วก็วิหารร้อยปีก็ องค์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ นะ
อืม
ส่วน ศาลารับเสด็จก็เป็นของ ในหลวงรัชกาลที่สิบสมัยเป็นพระบรมโอรสาธิราช
อืม ครับ
นะ ส่วนศาลาหลวงปู่โต๊ะเองก็ ในหลวงรอเก้ากับ พระชนนีของเรา
พระชิอืมครับ
ทรงเป็นเจ้าภาพทั้งหล่อองค์หลวงปู่ด้วย
ครับ
อย่างอย่างหลวงปู่เนี่ยอย่างองค์หลวงปู่เนี่ยนะ สมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย มีคนขอหล่อท่านหลายหลายหลายครั้งนะ
ครับครับ
เออแต่แต่ท่านก็ไม่ให้หล่อ
อ่า
ท่านบอกเฮ้ยเรายังมีชีวิตอยู่เรายังไม่ตายท่านว่า
<laughs> ครับครับ
ไว้ให้เราไว้ให้เราตายก่อน เดี๋ยวจะมีเทวดามาหล่อให้
อืม
เออ
ในหลวงท่านเสด็จเททองเมื่อปีสองสี่
เออ เออ
ครับ
ก็เลยพอท่านมรณภาพหรือละสังขารไปแล้ว เทวดาก็คือในหลวงจริงๆเลยซึ่ง
ครับ จริงๆนะ
เหมือนกับวาจาท่านศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
อันนี้เนี่ยใครได้มากราบมาไหว้ ได้มาเขาว่ากันว่าได้นวดขาบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อ่าฮะ
จะสำเร็จตามปรารถนา
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันเยอะ
ครับก็ เอ่อสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณท่านหลวงพ่อนะครับที่ประทานโอกาสให้ผมได้มีโอกาสได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับวัดประดู่นะครับแล้วก็
เจริญพรยินดียินดี
หากหลวงพ่อมีเขาเรียกว่า อยากจะให้ผมได้ ช่วยเหลืออะไรเนี่ยครับทางวัดเนี่ยก็หลวงพ่อเนี่ยก็บอกกล่าวได้เลยนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนี่ยก็เต็มใจที่จะช่วยบำรุงวัดหรือว่าพัฒนาวัดไปพร้อมๆกับ หลวงพ่ออยู่แล้วนะครับ
สาธุเจริญพรสาธุสาธุ
ครับ ครับ สำหรับใครที่เข้ามากราบไหว้หลวงปู่นะครับ ไม่ว่าจะขอพรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าอยากให้พรนั้นสำเร็จผลด้วยเร็วนะครับก็มาเขาเรียกว่าบีบนวดหลวงปู่นะครับบีบนวดแล้วก็ขอพรหลวงปู่นะครับเพื่อให้สำเร็จผลได้เร็วนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้ามาขอพรแล้วก็มากราบไหว้แล้วก็มานวดหลวงปู่เนี่ย ได้รับผลทันตาเห็นมาหลายรายแล้วนะครับต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆนะครับ
สมณธรรม ศรีลาจารย์ แสง วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์
ขอบุญบารมีหลวงปู่ดลบันดาลให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับสา
กรรมวาจาจารย์
ธุ เดี๋ยวเราเข้าไปดู พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะหุ่นขี้ผึ้งด้านใน
พระอนุสาวนาจารย์ และได้รับฉายาทาง
อันนี้ก็จะเป็นห้องหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่นะครับ
อินท
ครับสำหรับศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับที่จะเข้ามากราบไหว้เคารพบูชาองค์หลวงปู่นะครับที่บนศาลาแห่งนี้นะครับก็จะมีรูปปั้นประดิษฐานองค์หลวงปู่จำลองนะครับแล้วก็ภายในนะครับจะมีหุ่นขี้ผึ้งนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ต้องบอกว่าเหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับแล้วก็ภายในบนศาลานี้จะมีจุดที่ทำให้ทุกท่านได้กราบไหว้อีกหลายๆจุดนะครับใครที่เข้ามาบนณศาลาแห่งนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาเคารพบูชาในทุกๆจุดนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่อยากจะสำลิดผล ให้พรนั้นประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะครับ เข้าไปกราบไหว้หลวงปู่ปิดทองเสร็จแล้วก็นวดให้หลวงปู่นะครับเพราะว่าหลายๆคนเคยกล่าวมาว่าขอพรและนวดให้หลวงปู่เนี่ยจะทำให้สำเร็จผลได้โดยรวดเร็วนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมฝากรายการเซียนพระหน้าตาดีนะครับใน YouTube Channel นะครับเซียนพระหน้าตาดี Channel by หน่องรอดพิทักษ์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันที่ อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ขอกราบลานะครับ